มาพี่น้อง สำบายดีสุขุสุคนนะมื้อนี้ก็ได้เข้าป่านะครับ <coughs> อ่า เข้าป่ามาหา อ่า มาหาเห็ดระโงกนะครับมากับกราบสบายดีสุขุสุคนอีกเทื่อนึงนะครับ อ่าเบิ่งตอนนี้แม่เก็บได้หลายแล้วนะครับสำหรับเห็ดเห็ดระโงกนะครับ อันนี้กำลังเคลียร์อยู่นะครับมาผมให้เบิ่งหันกล้องให้เบิ่ง ไปคุณแม่ โอ้กำลังดอกน้อยๆนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เบิ้งอ่าเอิ้นว่า ของดวงใจแม่นะมาเบิ้งส่องของผมนำแม่เด้อ นะครับ นี่นี่คุณแม่ไข่เพิ่นแม่
ไข่
นี่นี่กำลังขึ้นขึ้น
อู้ไข่กำลังขึ้นหลายเด้อพี่น้องเห็ดระโงกค่ะ
นี่ ครับ พูดในในอีกอันนึงนะครับ
อู้ย
เบิ้งครับดวงใจแม่งับนะครับ
เริ่มเอาเมฆออกมา
นั่นน่ะเออ
อู้ยไข่หลายพี่น้อง
ฝุ่นฝุ่นฝุ่นมีแต่ไข่นะครับฝุ่นขาวขาวฝุ่นแม่เพ้นฝุ่น
นี่คือไข่เห็ดค่ะอืมไข่เห็ดค่ะ
อ่า มึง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  ครับโอ้ เอาเสียมขุดเอานะครับ
มันแคนค่ะพี่น้อง
มีตะไคร่นะครับในพ่อเนี่ยทั้งข้างฝุ่นเราออกนะครับไข่ขาวขาว เออช่วงนี้เป็นช่วง เป็นช่วงของอ่า
ฤดูหาเห็ด
ไอ้ฤดูหาเห็ดระโงกนะครับ <laughs> เห็ดระโงกพวกเห็ดน้ำหมากเห็ดทาน เขาเอิ่นเห็ดหยังเห็ดผึ่งนะครับอ่านี่ละช่วงนี้นะครับ อ่าใครเบิ่งคลิปนี้แล้วมื้อนี้วันที่หยังเนาะคุณแม่
วันที่สามบอน
วันที่สามเดือนหยัง
เดือนกรกฎาคม
เดือนกรกฎาคมนะครับอ่าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ห่อข้าวห่อน้ำนะครับอย่านั่งอยู่ซื่อๆ นะครับฝ่าวแลนแผ่วอแผ่แว่นะครับ สิบ่ท่านโมท่านพวกนะครับ <coughs> เบิ่งครับ อันนี้ดวงใจแม่กำลังเคลียร์มุนอุยปุยนะครับ เออ
ไข่มันหลายได้ต้นไข่ดิ
มันกำลังออกเป็นไข่นะ ปกติมันออกเหมือนนะครับผุน ผุนปองผุน
แต่ว่ามันเป็นยังเป็นไข่อยู่
เออแต่ว่ามัน มาเบิ่งรอบนี้บ่ท่านออกนะครับ แต่ว่าอัน อันเฮ็ดระโงกนี่ผมว่า กินบ้านๆแล้วมันแสบนะครับจุ่มๆนี่บ่ค่อยแสบปานใดเลยผมว่า
ขึ้นเอาไว้อย่าโมมาเปิดต่อ
นะครับ
โอ้เกินหลายแห่ง
ผมว่าเออจุ่มจีไข่มันหลายนี่นี่ทั้งๆผมเบิ่งนะครับ หรือสี่เห็นไหมผมเบิ่ง นี่ครับนี่ครับไข่มันครับ
อุ้ย
โหลังคนว่าไข่งูบ่แม่นนะครับ บ่แม่นไข่งูนี่เลยครับ
เหลืองเหลืองค่ะ
นี่เขาเอิ้นว่าไข่เห็ดระโงก คือแม่ผมตะกี้เขาเพิ่นบ่ฮู้แล้วเพิ่นไปหาเห็ดเพิ่นกับปะถิ่ม <laughs> เพิ่นว่าไข่งูเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นว่าไข่งูเพิ่นก็ มันเอาเสียมไปจุ๊บจุ๊บเบิ่งเพิ่นก็หนีนะเพิ่นฝ่าวแลน <laughs> อยู่ทางพุ่นออกบ่ทำไม
ทางใด
พุ่นตอนพุ่น
บ่ทันได้ไปเบิ่ง
บ่เมื่อวานบ่ได้เข้าไป
บ่
อู้แสดงว่าน่าจะออกนะครับ
อุ้ยเกณฑ์เอ้ยขึ้นไหวมือแรงเนี่ยออกเพิ่งเลยนี่
อ่าคือบ่ไหวมือแรงครับท่าน
ไหวมือแรงยันโมมาหา
<laughs>
หลายแห้ง เบิ่งก็ละไข่หน่อยๆแน่พี่น้องเอ้ย
โอ้
เห็ดออกหลาย
ครับ เป็นปลาละปลาหกปลาใหญ่นะครับ หุ่น หาตัดภาพพวกนี้สักก่อนครับเดี๋ยวกันพอมึงได้สิไทยเบิ้งอีกนะครับ มาพี่น้อง นะครับ หลังจากที่หามองหันไปแล้วนะครับได้ ไหนบ่หลายไปไหนแล้วครับก็ เลยมาเบิ่งปลาใหญ่นะครับอันนี้ อ่า เลยมาเบิ่งปลาใหญ่นะครับหันกล่องนะครับ <coughs> ไปเบิ่ง กระไดพ่อได้ต้มนี่ครับนอกปลาเมืองหนึ่งมาเบิ่งปลานี่อีก บางแฮมันหมานนะครับตอนนี้แม่ก็ย่างเขาไปแล้วนะครับสำหรับดวงใจแม่ นะครับอ่ะ ผมจะพาย่างไปเบิ่งนะครับ ขันบ่ได้ก็จังค่อยว่ากันนะครับ <laughs> โอเคครับไป โอ้วิวสวยนะครับวิวทางหลังนะครับ เป็น ธงไฮธงหน้าธงเข่าไฮมั่นสับปะหลังนะครับ เออสวยงามครับ ครับ ไป นะขันพ่อผมจะตัดคลิปให้เบิ้ง นะครับอีกเทื่อนึง อ่าตอนนี้ก็ขอเดินก่อนนะครับ ถ้าบ่พอก็จะได้ตัด จบไปโหลดนะครับ ครับ อ่า ผมเข้ามาเมื่อกี้นะครับ กะยาง บ่ใกล้จากว่าที่หมองทายมึงนึงนะครับก็ได้มาพอแล้วครับจากว่า จากว่าจักดอกบ่ครับเนาะผมเห็นแต่มันสมๆมันนะ <laughs> เออเดี๋ยวผมจะเข้ามาเบิ่งกัน นั่นปลานี่ออกบ่ครับนี่ ก็บ่แน่ใจนะครับแต่ว่าเห็นอยู่นี่นี่อยู่นะครับ ปากแห้งบ่ได้ปากแห้งบ่ได้นะครับเพราะว่ามีคนยาง ยางอยู่เขาสิอื้อมานะครับไปเบิ่งนำกันครับว่ามันแม่นบ่ ผมตาฝาดบ่เป็นจังได เอ๊ ครับ ผมตาฝาดบ่ดูจังไดนะครับ โอ้ยเบื่อตาฝาดนี่นี่ คือผมกับแม่ผมนี่แยกแยกไปคนละหม่องนะครับ นี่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  โอ้ โอ้ยสองดอกเองพี่น้อง สองดอกเองนะครับพี่น้อง มันออกบ่หลายไหม นี่ เสียดายนะครับ โอ้แมงกือนะครับ มีแมงกืออยู่ในเห็ดนะครับ โอ้สองดอก สองดอกสวยๆงามๆนะครับ นี่นะครับ เหลืองอ่องล่องนะครับ สำหรับเห็ดละโงก แสบที่สุดก็คือเห็ดนี่แหละครับในบรรดาเห็ดป่านะครับ เป็นเห็ดที่คนต้องการเยอะที่สุด <laughs> เออ อ่ะ กะสิประมาณสมีนะครับผมอีกเห็นอีกดอกนึงนี่ครับ ฟองคุณ ผมขออนุญาตเอา ตัวนี้ไปวางไว้สักก่อนนะครับ เออ นี่อันนี้ก็บ่ทราบว่าน่าจะ เห็ดละงอกเหมือนกันนะครับ แต่ว่า แต่ว่าตัวนี้คนละสีนะครับนี่ เห็ดละงอกเหมือนกันแต่คนละสีนะครับ โอเคครับแล้วผมสิขออนุญาต เคลียร์ อ่าเคลียร์จุ่มเห็ดก่อนนะครับ อยู่ป่านี้ละ บ่แม่นจุ่มนะครับไข่เพิ่นจะเป็นหน่วยกลมๆแบบนี้นะครับ ไป หลังจากที่ อันผมเก็บ ทั้งหลังมึงหนึ่งนะครับผมก็ได้มาพออีกแล้ว อ่า สี่ดอกนะครับ เหลืองอล่ำนะครับสีสวยสดมากนะครับมึงครับ บอกใกล้กันนะครับอ่า ฝากถึงพี่น้องที่หาเห็ดนะครับส่วนนี้ให้ฟ้าวนะครับ ผมจะถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่ครับเป็นยังไงอุ้ยเฮียงแถวกันเลยครับ มา ฟ้าวนะครับพี่น้องหาเห็ดช่วงนี้นะครับ กำลังออกกำลังได้นะครับ โอ้ยนะครับมึง คมสวยคมเนียนนะครับ เป็นยังไงครับ <laughs> หมานอีหลีครับมือ มือหมานกับหมานหมานนะครับแม่จะไปทางไหนแม่คือสิได้หลายนะครับ สำหรับเสานี่ โอ้ โอ้ ครับ ขออนุญาตบาดคำก่อนนะครับโอ้ย โอ้ยนะครับเบิ้งครับ เบิ่งนี่แหละครับพี่น้อง เออ นะครับ หลายคนอยากอยากมาเก็บอยากมาพบพ้อบรรยากาศแบบนี้นะครับ บรรยากาศ ไอ้ขางทงนะครับขางปลานะครับ เอาละพี่น้องเดี๋ยวถ้าพออีกผมจะตัดในเบิ้งนะครับ อ่า ผมต้องเร่งหาเดี๋ยวคนสิมานะครับ โอเค ครับ หลังจากที่ ได้มองเมื่อกี้นะครับกะ อ่า กับบ่พอครับกับตอนนี้ก็สิได้กลับแล้วครับ เป็นยังไงดวงใจแม่พอวะ
พออยู่จ้า
เออ <laughs> นะครับ กะ ดวงใจแม่กับพออยู่ก็ได้เฮ็ดหลายอย่างอยู่นะครับสำหรับดวงใจแม่
จ้า
ตอนนี้ก็กลับบ้านครับเพราะว่ากะหาเบื้องหลังมันยังบ่ออกนะครับมันออกแม่มันกันนะครับอ่าเดี๋ยวอีกสองสามมือมันก็ออกนะครับ ให้เบิ้งนะครับ คุณแม่เปิด
ค่ะ
ปูนะครับโอ้ยหลวมเม็ดครับแกงสยานางแซ่บๆนะครับ
สมพักติวจ้า
อ่าเอาล่ะพี่น้องนะดวงใจแม่คลิปนะว่าจังไดเจอกันไหม
เจอกันไหมจ้า
อ่าสำหรับ
ดวงใจแม่
อ่า
ฝากด้วยนะคะเพื่อนๆ
อ่า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ กลับบ้าน กลับถึงบ้านนะครับเท่ลงถาดนะครับนี่คือผลงาน ของดวงใจแม่นะครับ กับกับผมนะครับ <laughs> อ่า
อืม
ให้เบิ่งผลงานตอนจบคลิปนะครับว่าได้หลายปันไดก็ได้พ่อพ่อสดครับได้พ่อแอมพ่อแอมนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ ใครมักก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ซอยกดติดตามกดไลค์ผมแน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ